มันจะข้ามอะไรเล่าก็กูบอกมึงเนี่ย
ครับครับ
เออมึงจัดการเองเลย
<laughs> เดินแรงแกงหกเลยแต่เขาซื้อเรื่องไม่ได้นะตอน
ครับ ไม่ผมขอขอไม่ไม่เขาเข้าใจครับอย่าบอกเออพี่ครับแบบสว่างเพิ่มสว่างให้หน่อยได้ไหมแบบมันม่วงดำ
อ่ะ
มันซื้อได้เซิร์กเสื้อสี
อะครับลุง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สูทอ่ะ ใช่เหรอ
ไม่ได้กดณปัจจุบันไม่ได้แล้ว
ไม่
เอา
ไม่
แบบไม่ได้อยากซื้อเรื่องเขานะครับแต่ว่าแบบเออแบบขอให้มันสว่างกว่าเนี้ย
อย่า ตีกันเรื่องสีไม่ได้แล้ว
แต่มันจริงๆนะลองหรือว่าผมเป็นคนเดียววะพี่พี่เป่าก็เป็นนะ
เป็นเป็นเป็นบท
ตอนเล่น airdrop อะ
อ่ามืดมืดมืดใช่ถ้าตอนคืนจะแยกไม่ออกเลยครับบีบีซีเขาเขาดำมา
ใช่ใช่ครับมันมันมันต้องมันต้องเพ่งอะผมยังเพ่งแบบก็ตัวมุมมองหนึ่งอย่างเงี้ยดูอะ มันเป็นดำม่วงมันไม่ใช่ดำเอ้ยมันไม่ใช่ม่วงจ๋ามันเป็นดำม่วงอะเอ้ยม่วงดำอะครับ
สีมันเหมือนกันอะ
แล้วลุงจะไปฟีฟ่าเลยนะ
ยังดูก่อนอาจจะเล่นร้านกงร้านเกมนี่แหละ ขอพักผ่อน
ลุงจะไปเล่นร้านเกมเหรอครับ
พักผ่อนบ้างพรุ่งนี้ซ้อมละ
ซ้อมในเมืองใช่ไหมครับลุง
ใช่เอ้ยเดี๋ยวเนี่ยไอไอเซิร์ฟมึงนัดมันดิพอซ้อมในเมืองเสร็จมึงนัดมันหน่อยดิกูอยากเจอกัน
อ่า
เสียไม่ได้
เออ เอาจริงๆเอาจริงๆเราเราซ้อมกันแบบว่านี่ก็ได้นะตอนนัดซ้อมกันหนักของตอนแล้วก็ของเมืองแฟมอ่ะ
อ๋อได้ครับอ๋อคือแข่งตามเมืองก็จะซ้อมเป็นเมืองเลยเนาะซ้อมหนามจริงเลยเหรอครับ
เออซ้อมซ้อมอยากซ้อม
อืมได้ครับลุงได้ได้ได้ครับได้ได้ครับ
แจ๋วเลยถ้าได้ซ้อมกับสตาร์ทาวสตาร์ทาวมามืด
ผมก็ยังงงอยู่เนี่ย น้องๆน้อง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 ๆในแก๊งหลายคนนะยังงงอยู่เลยว่าตอนมาแข่งเนี่ย มันไม่ได้เหมือนสตาร์ทาวนะเราไปแข่งเมืองเมืองเมืองเขาอ่ะเราก็ต้องรู้ด้วยนะเรื่องการตันนะคืออะไรยังไงบางทีน้องมันยังไม่รู้ไงครับบางคนเขาไม่เคยเล่นมีการตัน
อืม อ๋อ
ใช่ครับใช่ ได้ครับลุงวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับเซิร์ช
ไม่ไม่พรุ่งนี้เล่นเราเล่นกันในเมืองตอนก่อนตอนจะมาเล่นนี่ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ตีกับบีบีซีก็เหมือน Story เลย
บี บี ซีใช่ไหมครับ ผมมาผมมาครับ อ่างั้นก็เป็นมื้อลืน เป็นมื้อลืนไหมครับมื้อลืนเดี๋ยวผมบอกน้องๆให้วันนี้
ได้มาลื่นได้มาลื่นได้
เดี๋ยวนี้เลย
ไม่หยุดใช่ไหมตัวเองอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวลองตามน้อง
ไม่หยุดไม่หยุดแล้วเนี่ยหยุดวันจันทร์หน้าเลย
โอเค
ขนาดนี้แล้วไอ้เหี้ยจะให้กูหยุดอีกไอ้สัตว์
อ่าได้มาลืนก็ได้ มาลืนก็ได้
ไม่ได้หยุดเลยเหี้ยอาทิตย์เนี้ย
เชื่อไหมผมไปผมไปนั่งดู
ร่างร่างกายลุงจะพังเอานะ
ผมไปนั่งดู เจ เค เก่าๆอ่ะสี่ห้าปีก่อนอ่ะหกปีที่ผมส่งให้ลุงดูอ่ะไปนั่งดูไอ้ Happy Birthday อ่ะ แล้วก็เลยดูมัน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 ดูมันเป็นเนื้อเรื่องเนี่ยครับ อ่ะพูดตรงๆอ่ะขนาดไปนอนก็ยังไปเปิดดูจนหลับอ่ะ ไอ้ที่ไป Happy Birthday อ่ะ
เอาจุกกันเหรอ
ใช่ครับใช่แล้วก็ไปดู
อ่า
ไอ้ที่ว่าจุกเข้าแก๊งได้ยังไงอะไรอีกครับ
อ๋อ
แล้วก็ อะไรอ่ะแม็กกินคนอะไรสักอย่างนี่นะครับ
โอ้โห ต๊อดอันนั้นอย่าไปดูเลย
โอ้ยไม่มีแล้วตอนนี้เหลือแต่แม็กแม็ก แม็กอะไรอะแม็กเตะบอลอย่างเดียวแล้วทุกวันเนี้ยไม่มีแล้วแม็กกินคนอ่ะ
<laughs>
แล้วว่าแต่วันนี้ลุงลั่นไหมครับลุง
มันตาย
วันนี้ไม่ลั่นใช่ไหมครับ
ดูก่อน
ละได้แกไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกก็แซวกันเล่นเฉยๆแกอยากเล่นก็เล่น
โหแล้วแบบลองมาเปรียบมาเปรียบมามาเปรียบกับตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยแม่งไม่เหมือนกันเป๊ะเลย ไม่เหมือนเลยอะ
เสียดายตอนไม่ได้เล่นยุคนั้นอะยุคนั้น จี ที เอ โคตรหนุกอะ
จริงจริงจริงๆครับ
แต่มันเล่นช้าไปหน่อย โคตรแบบโคตรหนุกอะ มันใหม่ด้วยแหละแบบมันเพิ่งมาแบบใหม่ๆมันก็อินโลร้อยกันแบบส่วนใหญ่
ขายขายยายังตื่นเต้นเลยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะขายยาโคตรบีบหัวใจอะ
ขายยาทีอะ ใจแบบวิวจัดอะ
<laughs> โคตรบีบหัวใจ
ไปเก็บกัญชาเนี่ยไอ้เหี้ยโดนตำรวจวิ่งตะครุบกันที่หมายวิ่งหนีกันกระเจิงอะไอ้เหี้ย
ไม่มีนะมุดลงมุดลมไม่มีนะ โคตรกลัวปืนตำรวจอะลุงเนาะแบบตำรวจแม่งอาวุธแม่งโคตรเวอร์อะกระบองมันอะ
อืม
เฮ้ย
สยองอะ
ไอ้เซิร์กแต่เมื่อก่อนก็มันไอ้ไอ้ตรงที่กระดาษติที่มีสะพานลอยอ่ะใช้ใช้แฉลงตีกันอยู่เลยตอนนั้น
เป็นเป็นเป็นเพราะว่า
ยุคเก่า
เรื่องดราม่าด้วยไหมครับลุงอันนี้คนดูบอกเป็นเพราะดราม่าด้วยมันมันมีมีเยอะมันก็เลยเปลี่ยน ตามยุคตามสมัยนะ
กระแสเกมมันเปลี่ยนมากกว่าครับตอนในในมุมผมนะ
อ๋อเหรอครับ
แต่มันก็มันคนละแบบแหละยุคนี้มันก็มันอีกแบบนึง
เมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยมีดราม่าเมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยมีดราม่าน้อยมีแต่มีแต่ทะเลาะกันในเกมอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ทุกอย่างมันจบในเมืองใช่ไหมครับลุง
ไม่มีแบบ ใช่ทุกอย่างมันจบในเมืองอ่ะ มีก็ด่ากันตรงนั้นอ่ะก็จบกันตรงนั้นอ่ะแยกย้ายไปก็ไม่มีอะไร ติดคุกเจ็ดวันอ่ะ
ห
ไอ้เหี้ยหูน่วยอ่ะติดคุกเจ็ดวันเจ็ดวัน
สิบเอ็ดวัน
สิบเอ็ดวันคือต้องอยู่ในเกมนะเว้ยคือเวลานับตามในเกมนะไม่ใช่แบบว่ามึงโดนพักมึงโดนพักแบบว่า
สิบเอ็ดวัน ได้ เรียวเรียวไทม์อ่ะ
คือก็คือโลกในเกมก็คือ ic ร้อยหมดเลยถูกไหมลุง
ได้ใช่ใช่
ใช่
หนึ่งวันก็คือหนึ่งวันจริงๆ
โห
ใช่หนึ่งวันจริงๆอ่ะสมมติมึง
อ่ะหนึ่งวันก็คือหนึ่งวัน
โอ้โห
on ที่นี่ห้านาทีใช่ไหมแล้วมึงก็ออกเกมเนี่ยไม่นับนะนับในในเกมห้านาทีอ่ะ
ครับ โอ้โห
แล้วแบบแหกคุกไม่ได้ด้วยนะ
ติดคุกหกชั่วโมงอะขายยา
แหกคุกไม่ได้นะ
อืม
ต้องอยู่ใน
เสน่ห์ของ
เอา
นั้นอ่ะ
แฟมเนาะ
แล้วทำไงอ่ะดีนะ
ก็รอ
ต้องอยู่
อ้าว
ไงเฮีย
ข้างในโอ้โห
ก็รอไง
เนี่ยพอได้ป่ะพี่
เล่นเนี่ยทายทายคำถามเลยในคุกกัน
ปวดจิตเลย
เพราะกูก็จำว่ามันก็มีไปเยี่ยมไงไปเยี่ยมบ้างบางทีอะไปเยี่ยมหน้าไอ้เนี่ย ในคุกอ่ะ
โห วันวันหนึ่งมันกี่ชั่วโมงครับในในในเกมอะครับ
ไม่ก็ติดเจ็ดวันที่ไอ้นี่เลยเจ็ด
ชี ชีวิตจริงตอน
มันมาครับชีวิต
ชีวิต
เจ็ดวันชีวิต
จริงโอ้โห
ใช่
จริง
ชีวิตจริงเลยไม่ใช่ในเกม
เจ็ด เปื่อยตายหาอะไรอยู่ในคุกก็เจ็ดวัน
ถ้าออกก็โดนใบเหมือนปัจจุบันถูกไหมครับลุง
มันออกไม่ได้อ่ะ
ออกไม่ได้มันแหกไม่ได้มันไม่มีให้แหกมันไม่มีที่แหกมันปิดกระจกหมดเลยมั้งตอนนั้นน่ะ
อืม
หรือว่าเรามันแหกไม่ได้เพราะเราไม่รู้ไง
แหกไม่ได้ปิดกระจกหมดเลย วิศวะเอ็กไง
ใช่
ยุคนั้นอะ
คนดูบอกว่าแล้วพี่คิดดู FiveM ในไทยลุงนี่เขาเป็นคนทำให้ FiveM ในไทยดังทำให้คนรู้จักเยอะลุงเป็น
มา ไม่ใช่หรอก
ลุงเป็นคนเล่นแรกๆเลยเหรอ
คนเล่นแรกๆเฉยๆ ไม่กูมีปัญหากับเซิร์ฟนึงกูไปเล่นเซิร์ฟ จำชื่อเซิร์ฟแล้วอยู่ไทเกอร์ อืมจำชื่อเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟที่อะไรนี่แหละกูเข้าไป
ไว้นั่นอยู่นานอยู่นานครับไทเกอร์
รีเวิร์ทีวีเลิฟรีเวิร์ทีวีเลิฟรีเวิร์ทีวีเลิฟ
ใช่ปะ กูบอกว่ากูอะไปแก้เรื่องกฎอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละบอกว่าแบบเนี้ยมันไม่โอเคเลยแล้วกูก็โดนไล่บอกว่ามึงก็ไปเปิดเซิร์ฟเองสิ
<laughs>
กูก็ไปเปิดเซิร์ฟเองเล่นเลยไง ตอนกูไปเล่นน่ะ เออโลลี่ป๊อปเออโลลี่ป๊อปโลลี่ป๊อปโลลี่ป๊อป โลลี่ป๊อปใช่เซิร์ฟโลลี่ป๊อปกูจำได้แอดมินผู้หญิงด้วย ทีหลังก็อย่ามาเป็นโจรสิอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละกูจำไม่ได้
อ๋อ
กูก็เลยเปิดเองเลยตอนนั้นอะ
โอ้โห ดีนะพี่พี่เปาเราไม่ได้มายุคมืดๆเนาะ
เปิดเป็นบันบันเปิดเป็นบันเทิงก่อนตอนแรกอะ
อะไรนะ
ไม่ผมไปนอนดูก็เมื่อวานเมื่อวานเนี่ยผมอยากรู้ว่าจุกอะมันเข้าแก๊งมาได้ยังไงเริ่มแรกเลยนะ
เฮ้ยอะไรเวสอะไรวะน้องวันนี้
มันยาว
อ่าผมก็เลยนั่งดูปุ๊บแล้วก็ไปลง stream ไปปุ๊บผมก็ไปนั่งดู
เฮ้ยอยากลองเล่นอะอยากลองเล่นอะวันนี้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 กูชอบไหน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 เล่นยังไงอะ
เออมัน
เล่นยังไงอะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ไอเวทเวทเวทเล่นยังไงอะ
มันคืออะไรอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
กดอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กดอะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
กดตรงไหนอะ
G E
อันนี้ป่ะอันนี้บักป่ะ
คืออะไรวะ
ไอเวทมานี่ดิเวทเวทเวทมานี่ดิ อะไรนี้กูกดแล้วเนี่ยได้ได้เนี่ย ready แล้วกูกด ready แล้วเวทมาไอแฟงมา
ไม่ผมของผมมันไม่ขึ้นให้กดอะไรเลยครับ
ไอแฟงดิ มึงกดดิ ready ด้านล่างอะเร็วๆเซิร์ฟจะรี
เล ready กดอะไรอ่ะครับ
ข้างล่างไง
โปโดลองถอยออกมาให้เซิร์ฟกับก๊อตยืนอยู่ด้วยกันสองคนดิ
กดไม่ได้ครับ
กดไม่ได้เหรอ
เฮ้ยอ๋ออ่ะ
ได้แล้วเนี่ย มีชื่อเอามาดิมาดิมาดิ
อ่า เอ้า
ตีมาดิ
ยังไงวะ
มึงกดตีสิสัตว์
แฟงเก่งมากเหรอไอ้แฟงเองคิดว่าเก่งมากเหรอแฟงฮะ
มันมันตีไม่ได้อ๋อ
อ๋อ
ได้ก็ยังตูดได้ก็ยังตูด
แฟงคิดว่าเก่งมากเหรอแฟงเก่งมากเหรอแฟงเก่งมากเหรอน้องฮะ
อ่ะ
โคตรวินแล้วมีด้วยเหรอ
โอ้แม่งเหมือนไม่มีแรงตีอ่ะ
มีแรงครับเนี่ย
พี่เปาซื้อได้นะพี่
คุยอะไรวะไอ้เหี้ย
โอ้แฟงโคตรกาก
มืออ่อนแรงอ่ะ
เออ
อ่ะ
อะไรอ่ะ นี่เทป
นี่มัน
ลวด
Pin of table tennis
ไอ้เหี้ยฟาวอะไรอ่ะ
ปิงปองเทนนิสที่อะไรไอ้ เป๊ป
table tennis table tennis
อะไรอ่ะ
เนี่ยเขาตีกันยังตีอย่างแรงเลย มา
เออเออเออเฮ้ย
มาต้อง
เออนี่
เริ่มแรง
ตบด้วย
ไงนี่ไงมีทรงมีทรงมีทรง
แล้วเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว
อ่ะมันมันมันต้องตบด้วยเอา
โอ้แฟง
เฮ้ยท่าลุงอย่างสาวอะ
อะไรอ่ะอู้
ครับผม
แพ้เลยอ่ะ
ครับผมครับผม
แต่มือมันไม่ค่อยมีแรงนะครับลุง
เออ
หลอกจัด
กล้ามเนื้ออ่อนแรงอ่ะ
ดูพี่เปาเล่นกับบอทดิ
เดินเดินมา
ต้องออกกำลังกายเหรอ
เฮ้ยพี่บอลตีโคตรแรง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อะเฮ้ย
ตีมืดด้วย
อะไร
ไอ้เหี้ยมันเอาลูกเทนนิสมาไอ้สัตว์วัวไงเสิร์ฟยักเบาอ่ะไอ้เหี้ยพี่เปาอ่ะ
เฮียตีไม่โดนไอสัตว์
อ้าวโบพี่เปาแพ้
<coughs>